แรงมาก แหลงไม่มาก แต่ว่าแหลงคำเดียวตั้งชั่วโมง กูโทรไปตี 5 ครึ่งวันเย็นก็รับ ฮัลโหล ฮัลโหล เติม 100 หนึ่งไม่แล้ว เขาละหมาดไอ้บาทหลวง ปีติตามศาสนาไม่รู้เลยเดี๋ยวบ้ามึง พอนี้ กูไอ้ไรแกจะบงเลยแหลงก็ไม่แหลง ตายแต่ฮัลโหลอยู่ รำคาญ ตังค์อีหมดแล้วกว่าแค่นี้นะ วางปน อิสลาม ชื่ออะไรล่ะ แฟนพี่หนูนุ้ยที่เป็นอิสลาม ชื่ออะไรนุ้ยแควนมึงที่เป็นอิสลาม น้องฟาติมะ บ้านเดิมอยู่อำเภอจะนะ ได้กับกูวังนี้ปลูกลูกสละ ใคร น้องฟาติมะ แต่มึงบอกก้าวแก้เจอเพื่อใครยังกะ พอแต่งงานคืนแรกพอกูชักเกยกับเมียว่า อัลละมา เต้ากันเลย นกอีไต แล้วโยกันรักกัน รักกันมาก รักกันมาก เมียพากูไปเที่ยวงานวันฮารีระยอง เราระยอง ไม่ปนจันทร์ไป ฮารีระยอง ฮารีระยอง โยกันได้ 2 ปีกว่าป้ามันทุ่มกูปนกูร้อง ใช่แต่มันได้ทุ่ม กูไปทำงานอยู่รัตภูมิ
ปีแล้วกูให้จับบอกว่าแต่จะอย่างขี้บาท
มึงแต่เด็กอยากปีไอ้แม่เตอ
อย่าอยากลุงนะ กูจับมือปืนยิงเสียเลย
จอย
แกนกูเลย มึงจำได้ไหมคืนนั้นที่กูเดินรุนรถที่รับแผลกัน
จอย
เม็ดมันเลยเพื่อน
เห็นไหมแวะปั๊มหรือปั๊มยัง
แวะเข้าไปแล้ว พอถึงเปิดบ่อตั้งแต่ใส่ซ้อนว่าเต็มถังไหมลุง อย่ากูรุนเลย กูไม่ใส่เลย ไม่แค่ลูกค้า รุนเม็ดแรกแล้วมาถึงบ้าน ไม่ถึงเรือนปี รุน
ไม่ถึงเรือนหนู
อีสาวมันสัก 18 ปีได้เห็นกูเดินรุนรถแล้วมันทัก
พี่บ่าวไปไหนคะพี่
ปึ้งเดียวติดกันเองแค่ไหนถึงบ้านมึงเลยนะ ขนาดไม่มัน จอดเครื่องชั่วโมงก็ไม่ดับลาวมัน
ใช่
ก็บอกปีนั้นเนี่ยมันก็ติดอยู่ในคาบู
ทำพรือได้ดับ
จอดชั่วโมงว่าเมียเราก็มาตั้งหน้าต่าง หลบเร็วไอ้เปรต ปึ้งเดียวดับเลย ตั้งแต่บัดนั้นถึงบัดนี้ไม่ติดทีรถกูกันนั้นดับรถเลย
หรอยจริงเหรอ หันใจเดินไม่ไกลรถ
ปลัดต้นนู้น
ใจก็
ปลัดต้นนู้น
ใจได้ปลัด
อ๋อ ขึ้นไม่ได้แล้ว ยืนในก้อนปลัดใจ ตั้งบ้าบ้าหรือกูกรีดตุกตีว่า
แต่มึงขึ้นไปใจต้นนู้นหรอก
ขึ้นไปเอาเราก็ไอ้นอกอย่าแนม ตามมันโลประเด็นมาอย่างตาม เกลียดที่กูคนตามแล้วไม่คิดกูเกลียดอีกไต อันมันคนปวดตากูต่อยแม่ยายในอ้ำ
ใช่
ว่าเจ้ากูยกขึ้นมากินน้ำร้อนอยู่ยืนอยู่หน้าบ้านพอตาเห็นกูเตือนแล้วว่าโลกว่าแล้วลับกูยืนกินน้ำร้อนอยู่ปลื้อ ต่อยได้เลิกป้าป้า
ผมนักเรียวกูเลย
ภาษานี่ตามมันจัดเจนดินี่ภาษาไทยนี่กูไม่ชอบ
ใช่คนไทยไม่รักภาษาไทยเลยทำเพื่อ
ภาษาไทยมันไม่ชัดเจนนะนี่ที่เรายืนนี่ก็อยากอะไรเลย
ต้นกล้วย
ต้นกล้วย วันนี้ลูกน้องนายกขี่รถพ่วงกูไปไหนน้องเมาตัดต้นกล้วยนั่ง ไปตึงควันลมตึงเหยียบเปือนเตือนพวกนี้มาช่วยแบกยวกที่
เรามึงช่วยไหม
ช่วยซอยควันต้นกล้วยช่วยแบกยวกเรื่องร้อยกูละ ว่าบ้าเวลาควันต้นกล้วยอะไรเปือนแบกยวกมาบ้าไหม ไอ้ตึงใบมันก็อยากใบร้อย
ใบตอง
เห็นไหมอยากใบยวก ไอ้โลกมันโลกได้แล้ว
ลูกกล้วย
ใช่ไหมอยากลูกตองอ่ะ
ลูกตองนุ่มป่ายเลยนะ
เบื่อนี่ภาษาไทย นี่มันคิดเลยคำเดียวมันแรงอะไรคำ
ไข่เป็ดเอาเปลือกออกทำเปลือกปอก ไข่ไก่เอาเปลือกออกปอกไข่คนเอาเปลือกออกเจ๊ง ไอ้โต้ตอบตรงประเด็น
กูยังรู้ว่าใจไก่ไม่เจ๊งไก่ไก่กันมั้ง
เดี๋ยวแรงไป
จริง
แต่ใจมึงจะได้ปลัดตนนุ่นก็ว่า
แม่ไม้ล่ะ แม่ไม้ที่ควรจะลีกเด้อก็ใจกูขึ้นนู้นมันเตียงกูก็ยันตอบอยู่พอดีเลย แม่ไม้ว่าปีทองน้องอยากกินกันนู้นขวารอบก้อนแม่คุณเดี๋ยวปีขึ้นกันนู้นไอ้เต้ มันยืนไต่โคนกูก็ขึ้นบักเดียว
มันก็ยืนเชียร์
แต่เดียวได้กินอยู่ปินกินนู้นแม่คุณกินนู้นปีต้องยืนเชียร์แบบนั้นแหละ
ยืนเชียร์
กูก็ขึ้นไม่คิดชีวิตเลยกูควันปองเดียวแล้วลงมากูตั้งนู้นน่ะ
ใช่
กูควันกิ้งแต่กูนั่งนั่นแหละ
เอาลูกเอา ไอ้ด้วยตาม